กาซ่าบึ้มอุโมงค์ปะทะเดือดทหารอิสราเอล สวนเนทันยาฮูอ้างยึดแล้ว 77% วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์สู้รบล่าสุดในปาเลสไตน์ เนทันยาฮูประกาศว่าตอนนี้อิสราเอลควบคุมกาซาได้เกือบทั้งหมดแล้วประมาณ 77% แต่พูดไม่ทันสิ้นคำนะคะ สื่อฮิบรูของอิสราเอลนั่นแหละ รายงานการรบดุเดือดของหลายเมืองทั่วกาซากองกำลังทหารของกลุ่มต่อต้านแห่งปาเลสไตน์เปิดเผยว่านักรบโจมตีสองเป้าหมาย คือกองกำลังอิสราเอลที่ประจำการอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง เมืองอัลการาราทางตะวันออกของข่านยูนิส ดุเดือดนองเลือดมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะปะทะกันเดือดนี่อยู่ตอนใต้ของกาซาใกล้ราฟานั่นแหละค่ะ ใช้ระเบิดแรงสูงถล่มบ้านทั้งหลัง ส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บ มีรายงานจุดชนวนระเบิดทางเข้าอุโมงค์ใส่ทหาร IOF หลายนายที่เดินทางบุกมาในที่เกิดเหตุ คือจะบุกเข้ามายึดจะมาจับกลุ่ม มีการปะทะกันโดยใช้อาวุธเบา นักรบยืนยันทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บ เฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลมาเลย จอดในพื้นที่เพื่ออพยพผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งแน่นอนนักรบก็ต้องรีบหนีออกจากจุดเกิดเหตุ มีคนถามว่าแล้วกาซานักรบกาซาไม่ตายบ้างเหรอ คือถ้าเขาเสียชีวิตเขายอมรับ แล้วก็เขาจะบอกในฐานะเป็นวีรบุรุษนะคะ แม้แต่ผู้นำคนไหนโดนสังหารโดนลอบสังหารหรือปะทะกันและเสียชีวิตเขาก็ไม่ปิดบัง ฉะนั้นการที่เขาบอกว่าไม่มีนักรบเสียชีวิตมันก็เป็นไปตามนั้น แต่บางทีจำนวนเสียชีวิตของทหารอิสราเอลมันไม่ชัดหรอก รบแล้วเสร็จแล้วภารกิจจบก็ต้องไป นอกจากนี้มีรายงานการซุ่มโจมตีอย่างซับซ้อน ขณะที่ IOF รุกคืบเข้าไปในย่านเมืองชาจยาตะวันออกของกาซาซิตี้นะคะ รถยนต์ทหารอิสราเอลแหลกพลขับและกำลังพลที่อยู่ในนั้นเสียชีวิต มีการยิงจรวด 3 ลูกจากฉนวนกาซาตอนใต้ มุ่งหน้าสู่ฐานชั่วคราว IOF ในพื้นที่ของฉนวนกาซาตอนกลาง สามารถสกัดกั้นได้1ลูก อันนี้สื่ออิสราเอลรายงาน ก่อนจะเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายสถานีวิทยุกองทัพอิสราเอลรายงานอีกว่ามีการยิงจรวดแล้ว 8 ลูกจากฉนวนกาซามายังอิสราเอลในเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ คือ 7 วัน 8 แต่วันนี้ยิง 3 นะคะ ช่องข่านของอิสราเอลรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ให้สัมภาษณ์สื่อว่าจะประกาศหยุดยิงในฉนวนกาซาจะมีข่าวดีนะมีการตกลงปล่อยตัวนักโทษนะภายในไม่กี่วันทำไมไม่ทันทีทำไมต้องภายในไม่กี่วันขณะที่อิสราเอลก็เดินหน้าสังหารหมู่ไม่หยุดล่าสุดถล่มโรงเรียนด้วยหนังสือพิมพ์เวลาของอิสราเอลตีพิมพ์รายงานเมื่อวันจันทร์นี้เองคือวันนี้ล่ะค่ะรายละเอียดเกี่ยวกับการประเมินสถานการณ์ในฉนวนกาซาของกองทัพอิสราเอล บอกว่ากองทัพอิสราเอลประเมินว่านักรบของปาเลสไตน์ยังมีอยู่ประมาณ 40,000 นายในฉนวนกาซาพร้อมด้วยสิ่งที่กองทัพเรียกว่าระบบอุโมงค์ที่กว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฉนวนกาซาข่านยูนิสและค่ายผู้ลี้ภัยกลางหมายความว่าจริงๆแล้วมันก็สวนทางกับคำพูดของผู้นำอิสราเอลนะคะที่บอกยึดได้หมดแล้วเกือบหมดแล้ว 77% และเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าทำลายอุโมงค์ไปได้เยอะสังหาร นักรบปาเลสไตน์ไปเป็นหมื่นแต่วันนี้บอกว่าอยู่อีก 40,000 เรื่องนี้ยังสามารถนำไปใช้เป็นข้ออ้างในการกวาดล้างชาวกาซาอย่างโหดเหี้ยมต่อไปได้อีกด้วยกระแสการต่อต้านอิสราเอลพุ่งขึ้นสูงแล้วนะคะประเทศตะวันตกหลายประเทศประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลแล้วมีการสั่งคว่ำบาตรการค้ากับอิสราเอลที่ action แล้วก็ได้แก่สเปนอังกฤษฝรั่งเศสไอร์แลนด์ขณะที่แนวร่วมต่อต้านนานาชาติตอนนี้ประกาศเตรียมรวมพลจะเดินเท้าเข้าปาเลสไตน์ไปช่วยคนปาเลสไตน์มีองค์กรลงนามแล้วร่วม 37 ประเทศอยู่ระหว่างประสานงานว่าจะรวมกันมาได้กี่หมื่นคนนักรบต่อต้านยังคงสู้ไม่ถอยทรัมป์ยังคงยืนยันนะคะว่าหนุนหลังอิสราเอลแต่ออกมาพูดว่าจะหยุดยิงแล้วอีกไม่กี่วันทำไมไม่หยุดเลยทำไมต้องรออีกไม่กี่วันนั่นก็คือไฟเขียวให้อิสราเอลสังหารหมู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่มันไม่ง่ายเพราะทุกพื้นที่นักรบยังรบเดือดในทุกแห่งที่ฐาน IOF รุกเข้าไปทางภาคพื้นดินในขณะที่นานาชาติก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะเตรียมบุกไปช่วยปาเลสไตน์ไม่รอรัฐบาลตัวเองแล้ว